สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ คลิปนี้ก็มาพามาเบิ่งครับ วิถีของคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ ยามมื้อแลงมา ดังไฟก่อไฟให้กับงัวกับควายเฮานะครับ นี่ครับ <laughs> ก่อไฟให้กับควายนะครับ ผมก็ก่อไว้สองกองนะครับ กองนี้บ่ฮู้ว่าสิติดบ่ติดนะครับเนาะ ยุงหลายแฮงครับ กลางค่ำกลางคืนเนาะ นี่ครับ ยุงหลายแฮงครับ จั่งใดกะ นี่แหละครับ วิถีของการเลี้ยงควายนะครับ อยู่ป่าอยู่ดงก็ประมาณจั่งซี้นะครับ เป็นการอิหยังก่อนล่ะ เฮ็ดให้เพิ่นนะครับ เพื่อป้องกันยุงนะครับ บ่ได้ป้องกันได้ 100% ดอกครับเนาะ อย่างน้อยๆ กะซอย เพิ่นก็มาห่มอยู่ เห็นบ่ครับ เพิ่นก็มาห่มอยู่เนาะ นะครับ ก็คือเพิ่น <coughs> ยุงหลายนะครับ ยุงหลาย หน้าฝนนะครับ หน้าฝนก็ยุงหลาย ฝนติดบ่ติดก็จั่งมาพัดอีกเทื่อนึงนะครับ ก็อันนี้เป็นกองใหญ่นะครับ กองใหญ่เพิ่นก็สิจั่งซี้นะครับ นะครับ อย่างน้อยๆ เพิ่นก็บ่ได้ไล่ได้ 100% นะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าไล่ได้นะครับ ก็ยังว่าถือเพิ่นว่าให้เพิ่นอุ่นใจนะครับ บรรยากาศยามแลงนะครับ เสียงแมงง่วง เสียงเขียดฮ้องนะครับ เขียดจารณาฮ้อง จักจั่นใหญ่ฮ้องนะครับ หรือว่าแมงง่วงนะครับ ฮ้องระงำนะครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ บรรยากาศ ได้ฟีลครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา ได้ฟีลบรรยากาศของชนบทนะครับ วิถีของการเป็นอยู่แบบบ้านนอกเฮานะครับ มีความสุขนะครับ สุขเป็นอีกแบบอย่างหนึ่งเลยนะครับเนาะ <coughs>